อีตาทางต่อนี่นะ ชอบทุกตอนยกเว้นตอน ไม่กำลังหนุก เห็นไหมจ๊ะนี่กว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องสร้างบารมีกันอย่าง เอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยสละทรัพย์อวัยวะชีวิต ของท่านชาตินี้บุตรภรรยาเลยนะ มันก็มาหลายชาติแล้วแต่ชาตินี้จะเด่น ยกอันนี้ขึ้นมา เป็นตัวอย่าง นี่ก็จะตั้งความปรารถนาได้ไม่ใช่จู่ๆอยู่กลางทะเลก็ปุ๊บเข้ามา มันต้องมีเหตุที่สาวไปอีกว่าได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วชอบเนี่ย ชอบจังเลยว่าเราเห็นดาราอย่างเงี้ย โอ้ดาราคนนี้แสดงดีแล้วหล่อไงเนี่ย สวยๆชอบนะ ชอบมากๆเข้า สักวันนี้อยากเป็นเหมือนกันนะ อยากเป็นดารานี้นะ มีอาการอย่างนั้นนะ ออกอาการอย่างนั้นเนี่ย แต่ก็สั่งสมความชอบนี่หลายชาติทีเดียว ที่ยิบเลยเนี่ย เหมือนก็จะมาเป็นผู้สำเร็จในที่อายุยืนยืนหลายร้อยปีนะ มีทรงอภิญญาห้าอะไรอย่างเงี้ยนะ คือแวบหายแวบหายเลยเนี่ย ก็ต้องเคยเจอผู้สำเร็จมา และเห็นอานุภาพของท่านนะ เราได้ยินเรื่องราวจากปากท่านอย่างเงี้ย จากคนล่ำลือแล้วก็จากปากท่านเอง แล้วก็ได้เห็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ อานุภาพของท่านต่อหน้า เช่นอยู่กรุงเทพเนี่ย1 2 3 3 9แวบถึงเชียงใหม่เงี้ยอ้าวว้าว1 2 3เชียงใหม่เงี้ย เร็วกว่ายานพาหนะอันใดเนี่ยเอาเรื่องของกันนะ ชอบมากเลยชอบ เวลาทำบุญกับท่านก็ อยากเป็นมั่งตั้งความปรารถนาอยากเป็นเงี้ยเรียกอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย สั่งสมมาบารมีเต็มที่ก็ ค่อยๆมีอภิญญาค่อยๆจะได้เจอ พระผู้สำเร็จงี้นะ ที่ทรงอภิญญาห้าเนี่ย แล้วก็สั่งสมบุญ คือท่านจะเล็งเลสอดในญาณทัศนะของท่านนะ ท่านจะอยู่ตามลำพังนะ เห็นคนนี้ก็ชอบ ในเส้นทางนี้ เราต้องไปเชื่อม สายบุญเข้ามาสู่ผังนี้เนี่ย จะกลายเป็นผู้สำเร็จก็แวบไปปรากฏนี่เนี่ย ท่ามกลางมหาชนเยอะแยะ แต่เห็นได้คนเดียว คนก็เดินผ่านไปมาเห็น เอ๊ะไอ้หนุ่มที่มันกราบใครวะ ทำไมมันกราบต้นไม้ได้ ได้กำลังกราบผู้สำเร็จอยู่ มันมีอยู่ชุดหนึ่งเลยนะอีกละอีกละ
ตอนนี้
ครูไม่ใหญ่ก็หลุดทุกที คือ หลวงปู่ท่านนี้ท่านอายุ ได้167นี่นะ อยู่บนยอดดอย ภูม่อนมั้งภูม่อน เป็นภูเขาไฟที่ดับแล้วนะ ริมแม่น้ำโขงนี่แหละ ท่านมาจากฝั่งลาวนะ แล้วก็มีลูกศิษย์ท่านตามมาคนหนึ่ง เขาชื่อนายบุญน่ะ นายบุญ ก็ อะไรล่ะ ผู้ใกล้ชิดครูไม่ใหญ่นี่นะ ก็ถูกครูไม่ใหญ่ สั่งงาน ให้ไปทำภารกิจตรงนี้นะ ไปเอาข้าวสาร ยาวเท่าศอกเนี่ย เอามา จากหลวงปู่นะ ก็ลำพึงไปทางอากาศข้าวสารยาวเท่าศอกมีไหนขอเถอะ บอก ขอเถอะมาสาธุ มีอยู่ไหนข้าวสารเม็ดหนึ่งยาวเท่าศอกเนี่ย ขอ พูดไปทางอากาศเรื่อยๆนะแต่ไม่ได้ออก DMC นะ เพราะตอนนั้นยังไม่มี DMC ไอ้นี่ DMC จะครบ6 ปีวันที่9นี้นะพฤษภาคม ก็ลำพึงไปเรื่อยๆจนทั้งถึงวันหนึ่งนะ ก็ส่งเข้าไปนะ คงถึงจุด ที่จะได้ เพราะทางอากาศ ท่านคงรับทราบได้อะเนาะ แน่นอนเลยเนี่ย ก็ส่ง เขาไป โดยสองคนเขาก็ไม่ได้รู้จักกันนะ ไม่เคยเห็นหน้ากันเลย ถูกสั่งว่าอ่ะ ให้ไปกับคนเนี้ย แล้วก็ไป เจอหน้ากันลุยกันในรถเลย <laughs> ไม่ได้รู้จักกันนะ โต้เถียงกันตลอดทางเลย เพราะเขาไม่รู้จักกัน แต่ถูกสั่งให้ไปเอามา ทั้งคู่แต่สั่งคนละที นี่นะ เดี๋ยวจะลืมเลยเดี๋ยวนึกประมวลภาพ เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วมั้ง แล้วเขาก็ไปเจอบทในรถ เขาไม่ได้รู้จักกัน <laughs> สนุกดีเหมือนกันนั่นเลยแต่ก็ไปด้วยกันแล้วก็ทะเลาะกันตลอดทางเลย <laughs> ตัดภาพมาที่ หลวงปู่ ที่อยู่บน ภูมอดนี่นะ ท่านก็นั่งอยู่ แล้วบอกในบุญนี่นะ ซึ่งเป็นอุปถากท่านบอก ให้ เตรียมปูผ้าไว้ เดี๋ยวอะไรนะ ที่ไม่ออกไม่ออกไม่ออกนี่มันแปลว่าอะไรนะ
หมายถึงเป็นอุบาสิกาค่ะเป็น อุบาสิกาก็คือผู้หญิงที่ไปทำบุญที่วัดนะคะ
แล้วอุบาสกอะ
อุบาสกพ่อออกค่ะ
เอาพอออก เนี่ยท่านอะไรเนี่ยออกออกเลยแหละ พอออกนะ พอออกแต่บอกให้บอกเนี่ย พ่อออกแม่ออกเนี่ยนะแต่จำได้คำว่าแม่ออกอย่างเดียว แม่ออกพ่อหอกเปล่าไม่รู้นะ ไม่ใช่พ่อหอกนะ ทั้งแหลมทั้งคม ส่งไปกับแม่ออกนะ แหลมด้วยคมด้วยเนี่ย ไปกับแม่ออกนะ หลวงปู่ท่าน ที่อยู่บนภูนั่นนะ ท่านก็ให้ในบุญเนี่ยเขา ปูเอาไว้ผ้าไว้ บอกเวลาเท่านี้ เป๊ะ เนี่ยพอออกไม่ออกก็จะมาถึง ให้เตรียมต้อนรับเขา แล้วพอออกไม่ออกเนี่ยที่ครูไม่อยากให้ออกไปทำหน้าที่ตรงนี้นะ <laughs> ไปถึงหลังจากทะเลาะกันมาตลอด จนกระทั่งหมดแรงแล้วก็หลับไปในรถเลย <laughs> ก็ชวนกันเดินลงจากรถไปนะพอไปถึงเชิงดอย เชิงภูเนี่ยแล้วก็เดินขึ้นไป ไม่รู้จะทะเลาะกันทำไมกันไม่รู้ต้องมีขัดแย้งกันเนี่ย พอออกกันไม่ออกเนี่ย <laughs> เอ๊ะมันเป็นไปได้เหรอคนไม่เคยเจอกันแล้ว ถ้าเถียงกันทะเลาะกันตลอดทาง <laughs> หืม เป็นได้เหรอ งงจริงๆ <laughs> พอเขากลับมาก็มาเล่าให้ฟัง ว่า หลวงพ่อส่งอีตาอะไรไปก็ไม่รู้ <laughs> บอกพูดกวนอย่างเลย <laughs> ก็กวนใจที่ใสๆเนี่ย พอถึงเวลาเป๊ะ ถึงยอดภูพอดี ก็เห็น อาสนะเตรียมไว้เป็นผ้าวางไว้ ปัดกวาดอย่างดีโดยในบุญ แล้วก็นั่ง ในบุญบอกนั่งหลวงปู่ท่านบอกให้เตรียมไว้ เวลาเป๊ะเลย ไปถึง แล้วก็มองขึ้นมาเอาเห็นหลวงปู่ท่านนั่งอยู่บน อีตรง ใกล้ๆมันเป็นก้อนหินเนี่ยหินบนภูเขาอ่ะ มันก็เอียงๆไง ท่านก็นั่งพับเพียบเอียงๆแล้วข้างหลังก็เป็น ผนังผาอะไรเนี่ย เรียกไปถูกมันก้อนหินเนี่ยก้อนหินใหญ่ๆนั่นนะ แล้วก็มีต้นไม้ที่ ไม่ให้ลมเงาเท่าไหร่ ใบมันจางๆแดดรั่วได้เนี่ย เป็นหลังคาไม่ได้มันแดดรั่ว คือนั่งแล้วไม่ร่มก็แล้วกันนึงนะแต่ถ้าก็ไปนั่งอยู่นั่นเนี่ย นั่งนิ่งๆดู หลังจากกราบหลวงปู่เลยเสร็จเรียบร้อยตัดตอนแล้วไปเดี๋ยวเวลาไม่พอเนี่ย ก็มาคุยกันในบุญเนอะ น้องชื่ออะไรชื่อบุญครับ น้องมาอยู่กับหลวงปู่ได้ไงเรื่องมันมีครับ คือผมกับ หมู่คณะ 7-8 คนเนี่ยมั้งจำตัวเลขจำไม่ค่อยได้ไปหาเหล็กไหลอ่ะ ไปหาเหล็กไหลตามถ้ำนู้นถ้ำนี้เขาว่ามีเนี่ย เพื่อจะเอามาขาย เขาบอกได้ตั้งหลายพันล้านบ้างเป็นหมื่นล้านบ้าง จะไปให้ท่านมาคอสบ้างให้ท่านประธานาธิบดีอเมริกามันชื่ออะไรก็ไม่ทราบจำไม่ได้แล้วมันชักลืมแล้ว โอ้ยได้เงินเยอะขนาดนี้เรารวยแน่ เลิกเป็นมนุษย์หนุ่มเข็นใหญ่แล้ว <laughs> ก็ชวนกันไปนี่นะ ไปหาเหล็กไหล ไปทำดูตรงนี้ปรากฏไปเจอเหล็กเหลวไหลเนี่ย ก็เหล็ก หลายเนี่ยคือหลายแบบนะ เหล็กนู่นเหล็กนี่อะไร สารพัด เจอเหล็กแทนที่จะเจอเหล็กไหลอย่างเดียวเจอเหล็กเหลวไหลเนี่ย กับเหล็กไหลคือมันหลายแบบ แบบนู้นแบบนี้มา ก็ท้ออ่อนใจเลยเนี่ย ก็นั่งอยู่บนกองหิน ก็ในบุญเนี่ยเหลือบไป เอ๊ะ มีหลวงปู่อยู่องค์นั่งอยู่ เกิดศรัทธาขึ้นมาก็ไม่ทราบในกลุ่มนะก้มลงกราบ ทีนี้พวกเขาถามเอ็งกราบอะไรเนี่ย เพราะว่า ในสายตาของ ทีมงานที่ไปเนี่ย ไม่เห็นใครคือไม่เห็นมนุษย์น่ะ เห็นแต่กองหิน ก็บอกกราบหลวงปู่นะไงท่านนั่งอยู่ตรงนั้นไง ก็นั่นไงท่านนั่งอยู่ตรงนี้ ก็นั่งใกล้ๆเนี่ยขนาด10 เมตรเลยเนี่ยกราบไปท่านมาตอนไหนก็ไม่รู้เรากำลังคุยกันเป็นกลุ่มพอหันกลับอ้าวเห็นหลวงปู่เหมือน ท่านนั่งอยู่ กราบนั่งบอก เอ็งมันจะบ้าไงกราบกองหินบอกไม่นะไง หลวงปู่ท่านนั่งอยู่นั่นน่ะ ท่านั้นแหละนั่นก็ ปลีกตัวดิเอ๊ะมา กับใครก็ไม่รู้แฮะ เอ๊ะทำไมอยู่ๆไหว้กองก้อนหิน ในบุญก็แปลกใจเอ๊ะอีกทำไมไม่เห็น <laughs> เราเห็นอยู่คนเดียวนะ เลยลาออกจากทีมงานหาเหล็กเหลวไหลนั่นนะ แล้วเลยเดินมาเป็นศิษย์หลวงปู่เนี่ย แล้วก็เล่าให้พ่อออกแม่ออกฟังเลยนะ หลังจากตัดตอนอะไรเรียบร้อยตัดตอนเรื่องราวนะมันยาวเนี่ยพวกนี้ชวนคุยเรื่อยเนี่ยนะ
ดีครับ
ตอนต่อไปดีไหม
ตอนนี้เลย ตอนนี้
<laughs> อิจฉาต้องต่อยังพูดได้เลย
ตอนนี้
อะไรจ๊ะ งั้นเอากี่กองล่ะ จะให้เล่าก็ต้อง
หลายหลายกอง
หลายหลายกอง <laughs> เอาถึงไหนลืมไปเลยเนี่ย
นั่นเล่าให้ฟังมาเป็นศิษย์ เป็นศิษย์หลวงปู่เลย
ก็อาจจะลืมเลยเนี่ย มันคงตอนต่อไปจริงๆเนี่ย <laughs> ก็เล่าเรื่องราวนี้ให้ฟังนะ ว่าจะมา เป็นศิษย์หลวงปู่ ก็เลยถือศีลแปดเป็นอุบาสก บอกตั้งแต่อยู่กับหลวงปู่มาเนี่ย ไม่เคยเห็นท่านเดินเลย ก็เห็นท่านนั่งเนี่ยนะ อย่างมากท่านก็ยืน แล้วท่านก็บอกคอยอยู่นี่นะ แล้วเดี๋ยว จะมา แล้วก็ ไม่เห็นท่านเดินเลย พอครับ พอกราบท่านเงยนะอ้าวหายไปไหนแล้วก็ไม่ทราบ พอถึงวันนั้นวันที่นัดกันที่จะเจอเนี่ย เอาอยู่ๆท่านก็นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่บอกนี่ไม่เคยเห็นท่านเดินเลยเนี่ย นี่จ้ะ เห็นแล้วชอบอย่างเงี้ย ชอบแล้วก็อยากเป็นอย่างหลวงปู่นะ แต่ตอนสุดท้าย ขอออกบวชเนี่ยนะ ครูวิทยาได้ร่วมไตรไป หนึ่งไตร
สา
ให้ในบุญเป็นไตรสีกลักเผื่อไว้เดินธุดงค์เลย นี่ไงคือ เห็นแล้วชอบ ชอบแล้วอยากไปนี่ไง สั่งสมอย่างนี้มาเนี่ย แล้วก็ หลวงปู่ผู้สำเร็จนี่นะจ๊ะ ถ้าจะเห็นในญาณทัศนะว่าอ้าวนี่มีเชื้อ เราต้องไปเติมเชื้อเพิ่มขึ้น แต่จึงมาโปรดอย่างนี้ไงถึงไปนั่งกองก้อนหินนี่ไงเพราะนั้นเรามาว่าวัฒนธรรมประจำวันกันนะ